สวัสดีค่ะ หนูชื่อซีเรียนเจแมนค่ะ อยู่อนุบาลหนึ่งนะคะ วันนี้หนูจะมาท่องสูตรคูณค่ะ ติดตามชมได้แล้วค่ะ ตามชมได้แล้วค่ะ เจ็ด เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง สองหนึ่งสอง สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสามเป็นหก สองคูณสี่เป็นแปด สองคูณห้าเป็นสิบ สองคูณห้าเป็นสิบ สองคูณหกเป็นสิบสอง สองคูณเจ็ดเป็นสี่สิบสี่ สองคูณแปดเป็นสิบหก สองคูณเก้าเป็นสิบแปด สองคูณเป็นยี่สิบ สองคูณสิบเอ็ดสิบสอง สองคูณสิบสองเป็นยี่สิบสี่ สามคูณ สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็นหก หกคูณสามคูณสามเป็นเก้า สามคูณ สามคูณสี่เป็นสิบสอง สามคูณ สามคูณห้าเป็นสิบห้า สามคูณหกเป็นสิบแปด สามคูณเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด สามคูณ สามคูณแปดเป็นสิบสี่ สามคูณเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด คูณสิบเป็นสามสิบ สามคูณสิบเอ็ดเป็นสามสิบ สามคูณสิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม สามคูณสองเป็นสามสิบหกอันนี้หนูขอแค่นี้ก่อนนะ ขอแค่นี้ก่อนนะคะบาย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 
Can we cuddle closer now? Like cats do meow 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 meow. Wear your heart out on my sleeve, 'cause to you is where I'll be. Live the dream of fantasy, to be loving you, baby. You say you love me, I say meow meow meow. Yeah.
Yeah. Girl, it's gonna be like ride or die, baby. Say good vibes only, everywhere I go. Let's kick it, girl, you my kitty dough. Take you places never been before. Don't worry, baby, let's take it slow. Hold my hand and get ready to go. Oh, girl, you're the captain, let me take you out. We be like Tom and Jerry, let's go round and round. Girl, don't be afraid to hold my hand. Yeah, you gon' be like cats, meow, meow, meow. Say you made my heart go boom, boom, pow. Marco Polo.